เออ27
27บ่ ตอนนี้ก็
เห็นไหมเนี่ย
ถึงบริเวณ เจดีย์ชัยมงคลแล้วนะครับเรากำลังจะขึ้นไป
ขาขวาตั้นมันใช้ไม่ได้
เอาทำไม
ก็ตั้นเอาไว้เตะบอลเยอะ
โอ้
มันก็ใช้ไม่ได้อะมันเริ่มปวดแล้ว มันเริ่มปวดแล้ว มันจะปวดขึ้นเรื่อยๆ
วันนี้มากับคุณชายเหมือนเดิมนะครับ ทำบน ทำบนใช่ไหม เหนื่อยไหม
นะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เคยมาไหมตรงนี้
ไม่เคย
<laughs> ร้อยเอ็ด
แต่ปวดขาข้างขวา
ทำไม
ไม่รู้ตันใช้เตะบอลเยอะ
ถึงแล้ว
ถึงมากเลย
ไปเดิน
โอ้โหสัญญาณดีมากเลย
โน่นข้างบนยังสูง ข้างบนขึ้นได้นั่นน่ะ
โอเคปะ